ฟังชัดๆ เวียร์พูดแล้วเรื่องลูก ฟังคำพูดเวียร์ชัดๆพูดเรื่องลูกแล้วสำหรับพระเอกหนุ่มมาดหล่อเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศที่ได้ควงแฟนสาวนอกวงการวิกกี้พิมลยาเวทปริวัติเข้าสู่ประตูวิวาห์สุดชื่นมื่นล่าสุดหากย้อนกลับไปฟังเวียร์ ศุกลวัฒน์พูดในงานแต่งถึงเรื่องลูกโดยเวียร์ได้บอกว่าอยากสร้างครอบครัวอยากสร้างอนาคตกับวิกกี้อยากมีลูกสัก10 คนซึ่งหากฟังแบบนี้แล้วดูก็รู้แล้วค่ะว่าเวียร์พร้อมที่จะเป็นพ่อและสามีที่ดีแล้วอย่างแน่นอนและแน่นอนค่ะหากมีข่าวดีเรื่องลูกเกิดขึ้นหนุ่มเวียร์ต้องออกมาโพสต์ให้แฟนคลับรับรู้กันอย่างแน่นอนจ้า